สวัสดีครับ อ่า มื้อนี้มากินต้มก๋วยจั๊บครับนี่ ใส่หอมเจียวไปแล้ว ต้มก๋วยจั๊บอุบลครับ ร้อนร้อนเลยครับเนี่ย ใส่ไข่เดะ ต้มก๋วยจั๊บใส่ไข่ครับ ใส่ผักบุ้ง อ่า เดี๋ยวสิใส่บักพริก เมื่อกี้นี่ผมบีบบักนาวใส่แล้ว ใส่บักนาวจักหน่อย บีบไปแล้วล่ะ พริก พริกเผาเด้อ ใส่พริกเผาก่อนจักหน่อย พอก่อน เอา เอานี่นำแหน่ครับนี่ กระเทียมดอง กระเทียมดองเอง กินกับนี่เด้อนี่เด้อ อืม กินกินนำกัน อืม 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 ก๋วยจั๊บกระเทียมดองตำบักหุ่ง อืม โอเคครับ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ ขอเวลากินก๋วยจั๊บก่อน ต้องแซ่บ สวัสดีครับ